นี่มันเริ่มพองแล้วครับมันเริ่มพองแล้วโอ้ยพองแล้วครับ
I believe I can.
จ้าผมกับผมกร เรืองแสงนะครับผมมีไอ้นี่มานะครับนั่นก็คือบะหมี่สำเร็จรูปโดยที่ไม่ต้องมาต้มน้ำร้อนให้มันเสียเวลานะครับใครเคยกินบ้างเอ่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะก็ไม่เคยลองเลยเห็นเขาบอกว่ามันไม่ต้องต้มในน้ำร้อนนะในข้างในเนี่ยมันจะมีซองเพื่อมันเขาเรียกว่าซองอะไรอ่ะซองเคมีอะไรสักอย่างนะครับที่มันโดนน้ำแล้วไอน้ำมันก็จะออกมาก็เดือดปับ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 เลยนะก็ไม่เคยกินเหมือนกันวันนี้ก็จะลองมาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะถ้าหลายๆคนลองแล้วก็โอเคก็รู้อยู่แล้วนะครับอันนี้เผื่อใครยังไม่ได้ลองนะลองดูแล้วกันมาดูกันเลยโจ้นี่มันก็จะมีรูแบบนี้ด้วยนะครับรูระบายความร้อน มาดูข้างในกันนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีช้อน นี่ก็จะเป็นช้อนแบบนี้นะครับมีช้อนส้อมแล้วก็ช้อน และอันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องปรุงนะไม่เห็นมีอะไรบอกเลยนะครับ แล้วก็ด้านตรงนี้ก็จะเป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับก็จะเป็นถ้วยๆแบบนี้เลย ส่วนไอ้ตรงนี้ ถ้ามีลูกก็บอกลูกนะครับมีหลานบอกหลานนะไอ้ตรงนี้กินไม่ได้นะครับมันจะใช้ เกี่ยวกับคำเป็นอะไรอ่ะถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารนะครับถ้ามันโดนน้ำเนี่ยมันก็จะมีไอออกมานั่นเองเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีกว่านะ แกะเลยดีกว่า โอ้เข้าไปนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะไม่เคยได้ลองเลยก็จะเป็นนิ่มๆนะครับข้างในเหมือนมีเป็นผงอะไรสักอย่างนะครับ ใส่ไว้อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่เข้าไปนะมันจะทำปฏิกิริยานั่นเองผมได้เอาน้ำมาแล้วนี่แล้วก็น้ำใส่ไปนะครับ เจอแบบนี้เลยนะครับนี่ ใส่ไม่ต้องเต็มถ้วยนะเดี๋ยวจะยัดมาม่าตรงนี้ไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้ก็พอนะ นี่มันเริ่มพองแล้วครับมันเริ่มพองแล้วโอ้ยพองแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็มาแกะอันนี้นะครับ
อืม
นี่ แล้วก็เอามาม่าใส่แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการปิดฝา อย่าเพิ่งปิดฝาใส่น้ำในนี้ด้วยนะครับเพื่อให้น้ำมัน ไอ้นี่ แล้วก็เอาผง
แค่นี้เหรอใส่แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวน้ำเพิ่มอีกหน่อยนะแล้วนี้ผงหม่าล่านะ ปรุงไปเลย เอาน้ำมาอีก
มันมีขอบบอกว่า
แล้วก็ปิดไว้ประมาณ10 นาทีครับ สุกแล้วนะครับ เฮ้ สามารถกินได้เลยนะแต่ก็ระวังร้อนนะครับมันร้อนมากๆเลย อุ้ย มีเห็ดด้วยครับ เห็ดเขาเรียกว่าเห็ดอะไรเห็ดหูหนูขาวนะ แต่น้ำแห้งไปหน่อยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครจะทดลองนะก็ ลองไปหาซื้อมาดูเอาเองแล้วกันนะครับไม่ต้องพึ่งพาเตาแก๊สนะครับหรือคนที่ชอบแนวแคมปิ้งนะ พกมันไว้นะครับแล้วก็ บางทีเนี่ยเราเป็นแนวแคมปิ้งนะครับเดินทางบ่อยๆไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนั่นเองพกพาไว้นะครับไม่ต้องพึ่งพา แก๊ส ไม่ต้องพึ่งพาการจุดไฟการก่อไฟแก๊สปิกนิกแก๊สกระป๋องอะไรทั้งนั้นนะครับใช้ได้เลยแล้วก็กินได้เลยนั่นเองนะครับถ้าให้มันมีคุณค่าทางโภชนาการหน่อยก็ใส่ผักใส่เนื้อหมูไปนะครับตามชอบนั่นเองนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปสวัสดีจ้าบ๊ายบาย